ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน หลวงปู่สอนลูกหลานจะรอดพ้นภัยพิบัติได้อย่างไร มนุษย์คนใดรู้จักเปลี่ยนแปลงตนเข้าหาธรรม ผู้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้รอดจากภัยพิบัติ และอาจช่วยเหลือผู้อื่นให้รอดได้ตามสมควรแก่บารมีที่ตนได้บำเพ็ญมา ลูกหลานเอ๋ย พระธรรมธาตุเจ้ากำลังให้บทเรียนแก่มนุษย์ ใครเป็นคนดีอยู่แล้วไม่ต้องหวาดหวั่นใจนะลูกนะ แต่ก็ไม่ควรประมาท ต้องทำดีให้มากขึ้น อุดรอยรั่ว ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถมความบกพร่องให้เต็มบริบูรณ์ยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคืออย่าหยุดทำความดี ถ้าหยุดแล้วความดีที่ทำยังบกพร่องอยู่ ยังไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ ผลของความบกพร่องนั้นจะมารวมตัวกัน กลายเป็นความผิดพลาดในระดับส่วนรวม ดุจดังกระแสน้ำแควเล็กแควน้อย ไหลมารวมตัวกัน เป็นมหาสมุทรนั่นเอง การที่ธรรมชาติกำลังขุ่นเคืองมนุษย์อยู่ในขณะนี้ และกำลังแจ้งข่าวสารอันลึกซึ้ง สู่จิตสำนึกของมนุษย์ในขณะนี้ ถ้ามนุษย์คนใดรู้ซึ้งเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตนได้ทันเวลา ล้อมรวมจิตสำนึกของตน เข้าแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวกับพระธรรมได้ มีคุณภาพจิตถึงความสะอาด สว่าง สงบได้แท้จริง อย่างน้อยที่สุดคือขั้นโสดาบัน มนุษย์นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้รอดจากภัยพิบัติ และอาจช่วยเหลือผู้อื่นให้รอดได้ ตามสมควรแก่บารมีที่ได้บำเพ็ญมา แต่ถึงอย่างไรก็เป็นอันสบายใจได้ เมื่อบรรลุถึงโสดาบันเป็นพื้นฐานแล้ว เฉพาะตนเองนั้นสามารถรอดพ้นภัยพิบัติได้แน่นอน รอดคือรอดแบบไหน รอดแบบยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตน เช่น แม้นกายจะต้องตายไป แต่จิตผ่องแผ้วแจ่มใส ทำให้ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้ จะเรียกว่ารอดเหมือนกัน ขอลูกหลานทั้งหลายอย่ายึดมั่น รอดคือรอดตายเท่านั้น ถ้ายึดมั่นแบบนั้นจะผิดหลักสัจธรรม ให้เราจมจมอยู่ในความทุกข์ ถอนตัวไม่ขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเราอาจรอดตายได้ ถ้าพลังแห่งความดีของคนดี จำนวนและปริมาณมากพอ มาหลอมรวมกันเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ทันเวลา แต่ถ้าไม่รอดตายก็จงปลงใจให้ตกว่าร่างกายจะตายก็ให้ตายไป เพราะธาตุทั้งสี่เป็นของโลกนี้เรายืมเขามาเขามาทวงคืนเราก็คืนให้เขาไป ด้วยใจยินดีไม่ขัดขืนแล้วกำหนดใจเราให้คำนึงถึงแต่คุณธรรมบุญกุศลที่เราบำเพ็ญมา ฝึกจิตตนเช่นนี้บ่อยๆเราจะได้คุณภาพจิตที่ประเสริฐเกื้อกูลต่อตัวเราเองไปจนถึงวาระจิตสุดท้ายเมื่อต้องเผชิญความตายเราจะไม่เสียดายกายนี้เราจะไม่หม่นหมองครองความโศกเพราะเราภาคภูมิอยู่ในบุญกุศลที่เราได้ทำได้สะสมมาเรามั่นใจในจิตตนว่าเมื่อพ้นจากกายนี้ไปแล้วเราไปสู่ภพภูมิที่สูงยิ่งกว่าดีงามยิ่งกว่าที่เป็นอยู่นี้แน่นอนนี่คือความรอดที่แท้จริงนะลูกหลานเอ๋ย ลูกหลานเอ๋ยเวลาเราใช้จอบเสียมขุดลงไปในพื้นดินถ้าหากพื้นดินแข็งก็ต้องขุดซ้ำรอยเดิมนั้นหลายๆครั้งจนกว่าดินจะแตก การที่เราใช้จอบใช้เสียมขุดลงไปตรงที่เดิมของพื้นดินนั้นบางทีรอยขุดนั้นก็มีได้อยู่จุดเดิมทีเดียวนัก อาจเขยื้อนไปจากจุดเดิมบ้าง นี่ก็หมายความว่าการที่ว่าเกิดซ้ำชาติกันนั้นแต่ละชาติอาจมีรูปแบบรายละเอียดของชีวิตแตกต่างกันไป แต่รวมความแล้วคือว่าทุกชาติมีลักษณะเสมอเหมือนกันเช่นถ้าต้องเป็นคนจนก็จนเหมือนกันเป็นคนรวยก็รวยเหมือนกันดังนี้เป็นต้น การที่คนเราเกิดมาหลายชาติแล้วเป็นคนรวยบ้างหรือเป็นคนจนทุกข์เข็ญใจบ้างซ้ำๆชาติกันเช่นพระบาลีท่านว่าเกิดเป็นคนจนห้าร้อยชาติเป็นคนรวยห้าร้อยชาติต่อเนื่องกันเช่นนี้เป็นไปตามกฎแห่งพระสัจธรรมนะลูกหลานเอ๋ย กล่าวคือตราบใดที่ยังเสวยผลบุญบาปประเภทเดียวกันไม่จบสิ้นก็ต้องเกิดเป็นสัตว์ที่เสวยบาปบุญในลักษณะเดียวกันหรือใกล้เคียงกันนั้นจนกว่าผลของบาปบุญประเภทเดียวกันนั้นจะหมดสิ้น ดังนั้นขอให้ลูกหลานทุกคนทำความเข้าใจให้มากว่าถ้าหากเรามองไปยังชีวิตบุคคลอื่นเห็นเขาใช้ชีวิตอย่างแสนสบายทั้งที่ในชาติปัจจุบันเขาได้ทำบาปก็เนื่องจากเขายังเสวยผลบุญหรือบาปประเภทเดียวกันนั้นของภพชาติก่อนเก่าหลายต่อหลายชาติยังไม่หมด และเขาอาจต้องใช้เวลาอีกหลายชาติกว่าผลบุญบาปของเก่านั้นจะหมดสิ้น ถ้าเราไม่เข้าใจถึงระยะเวลาในการเสวยวิบาก วิบากพระบาลีท่านแปลว่าผลของบุญและบาป ไม่ได้แปลว่าความลำบากนะลูกหลาน เราอาจจะเข้าใจผิดคิดคลาดเคลื่อนไปจากพระสัจธรรมได้มาก เช่น เห็นคนทำดี ชีวิตทุกข์เข็น เราก็คิดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน เห็นคนชั่ว ชีวิตร่ำรวยสุขสบาย เราก็คิดว่าทำชั่วได้ดีมีถมไป ถ้าเราเผลอไผลไปเข้าใจดังกล่าวนั้น แสดงว่ามารดึงเราไปเป็นเหยื่อ หรือไปเป็นพวกสำเร็จเรียบร้อยแล้ว การเกิดมาเป็นมนุษย์ที่จะสมกับความหมายว่าผู้มีจิตสูงได้ ก็จะต้องมีความคิด การประพฤติปฏิบัติตน พ้นจากบ่วงมาร อย่าให้มารฉุดลากไปเป็นเหยื่อ หรือเป็นพวกพ้อง ซึ่งก็คือเราต้องคิดเห็น และมีจุดยืนอย่างถูกต้อง ว่าทำดีนั้นเกิดผลดีแน่นอน ทำชั่วนั้นเกิดผลชั่วแน่นอน เราต้องประพฤติปฏิบัติมั่นคง ไม่คลอนแคลน ในทาน ศีล ภาวนา พรหมวิหารสี่ สังคหวัตถุสี่ ดังที่หลวงปู่ใหญ่เน้นย้ำให้ลูกหลานทราบอยู่บ่อยครั้ง ว่าช่วงกับการพุทธทันดรนี้ พรหมโลกอ่อนแอ แต่มารเข้มแข็ง ความดีมีกำลังหนึ่งส่วน และความชั่วมีกำลังสามส่วน เหตุการณ์ความเป็นไปทุกอย่างของโลก จึงดำเนินไปตามกลียุคที่ว่า คนทำดีอยู่ยาก คนทำชั่วร่าเริงใจ คนทำดีจักดำรงชีวิตและปฏิบัติคุณธรรมอยู่ได้ในยุคนี้ ก็ต้องมีคุณภาพจิตเป็นพระอริยสงฆ์ขั้นเบื้องต้น คือพระโสดาบัน หรือแม้ยังมิบรรลุถึงโสดาบัน ต้องจับถือข่ายญาณ ฌานพระโสดาบันไว้ อย่างไม่หลุดถอน เปรียบเสมือนว่าในขณะประสบภัยพิบัติ มีรถโดยสารมารับเพื่ออพยพให้พ้นภัย บุคคลสามารถขึ้นรถโดยสารได้ แต่หาที่นั่งไม่ได้ ก็ยืนโหนราวไว้ให้มั่น อย่าให้ตกรถ ก็นับว่าปลอดภัย อย่าเพิ่งเร่งร้อนจะหาที่นั่ง หรือเที่ยวโร่ไปแย่งที่นั่ง คนที่เขานั่งอยู่ก่อน ซึ่งหากประพฤติดังนี้ก็ย่อมมิใช่คนดีแล้วล่ะ นะลูกหลาน คนทำดีต้องไม่ประมาท ไม่เผลอสติ ไม่เรียกร้องเร่งผลกรรมดี ไม่คิดผิดพลั้งเผลอไปตำหนิพระสัจธรรม ว่าทำไมให้ผลดีช้าเหลือเกิน ไม่ทันใจ เพราะนั่นจะทำให้คนดีถูกมารจับจ้อง จองดึงไปเป็นเหยื่อหรือเป็นพวก เป็นเหยื่อก็คือมารลากเอาไปกินเสียแทบจะบัดดลเดียวนั้นเป็นพวกก็คือเป็นทาสรับใช้ของมารให้ไปทำบาปกรรมต่างๆตามแต่มารจะบงการใช้สอยทั้งสองประเภทนั้นเป็นตาหน้าอนาจใจยิ่งนักลูกหลานจงใช้ใจสังเกตเถิดโดยเมตตาไม่ไปหมิ่นประมาทคาดโทษเขานะว่าทุกวันนี้คนที่เป็นเหยื่อหรือพวกมารนั้นขณะนี้น่าเวทนาเพียงใดและนับวันจะมีแต่ทุกข์เข็ญทรมานกรรมมากขึ้นเพียงใด เพราะก็ใกล้ถึงยุคที่พญามารผู้หิวกระหายไม่รู้จักพอนั้นจะกลืนกินพวกเดียวกันที่อยู่ต่ำชั้นกว่าตนแล้วเพราะเหยื่อถึงแม้นมีมากแต่ไม่พอแก่ความหิวของมารแล้วเมื่อไม่พอมารก็ต้องมากินทาสรับใช้ที่ถูกล่อลวงมาด้วยความเลิศหรูอยู่สบายนั่นเอง ขอจบกันไว้แต่เพียงนี้ก่อนเพื่อเปลื้องทุกข์ลำเค็ญใจให้ลูกหลานทุกคนนะโมพุทธายะขอประสิทธิพรอุดมทิพยมงคลนะลูกหลานเอ๋ย